เย้ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสามภูมิกันแก๊งนางฟ้า
แก๊งนางฟ้า นี่เขาเป็นนางฟ้ากับเธอด้วยเปล่าเนี่ยผู้ชายเนี่ย
อันนี้เป็นนางฟ้าเหมือนกัน
เป็นซาตานนะ เป็นซาตานอีกคนนึงอ่าโอเคก็คือว่า
ใช่ค่ะก็คือ เราอะมารวมตัวแก๊งนางฟ้ากันไม่ได้รวมตัวแบบนี้มาประมาณ
ใช่นานมากแล้ว
หลายปีแล้วเนาะ
เจอก็ไม่ค่อยครบ
อ่าเดี๋ยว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 แป๊บนึง ลุก
อ๋อ
อ๋อกลับทางกลับทางอ่า
ผิดด้านไม่เป็นไร
ก็คือว่าวันนี้นะคะ เรามาเที่ยวดรีมเวิลด์กัน แล้วก็เลยแบบว่านัดรวมตัวกันได้ได้นิดหน่อยไม่ครบเพราะว่าบางคนไม่ว่าง
ถูกต้องค่ะ เออขาดกูจาอังอังแล้วก็เมมิเดี๋ยวไว้คราวหน้าเราจะมารวมตัวให้ครบอีกนะคะ
เมมิอ่า จริงๆ
ใครบ้างครับ
มี อาทิตย์นิตา
พิมพ์
ครับตี้อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นยืนก่อนอัปเดตความสูงเป็นไงบ้าง
เย้
ใครใส่รองเท้าสูงบ้างป่ะเนี่ย
หนู
อ่าไหนยืนสิยืนสิ อาทิตย์สูงกว่าแล้ว
ฮะ
สูงกว่าแล้ว เธออยู่ท้ายสุดนี่
อาจิ๋วตลาดเลย
เธอท้ายสุดนี่
เฮ้ยอะไรมันไม่จริงอ่ะทุกคนเป็นอะไรกันไปหมดแล้วเนี่ย
จริง จริง เรามาสัมภาษณ์คนที่หายหายไปก่อนนะกัน คนนี้คุณหน้าคุณตาแบบว่า มาเจอกันเป็นระยะนิตากับครับ เพราะว่านิตานี่เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนบ้านเนาะ
เออ
บ้านอยู่ตรงข้ามกันเลย
อืม
ใกล้มากอะไรเงี้ย สามารถเดินมาได้ ส่วนครับก็มาบ่อยๆ อาทิตย์กับตี้
อาทิตย์เนี่ย ล่าสุดที่เจอเนี่ยยังเป็นแบบเด็กอองแองอยู่เลยอ่ะ
อาทิตย์ปะเหรอ ตอนนี้โตแล้วอ่ะดูดิ
อืม ตอนนี้โตแล้วอ่ะ
อ่ะเพื่อนๆรู้สึกไงครับที่เป็นไงบ้างเพื่อน
โตแล้ว
ได้ข่าวว่าแบบแบดบอยแบบสาวตรึม
เฮ้ย ตอนนี้หล่อขึ้นเยอะมาก
ๆฮะ
จริง
มีคนชมว่าหล่อปะ
จริงเหรอ
ไม่มีเฮ้ยจริงอ่ะ
แน่ นี่ ถ่อมตัว
พี่ตี้อาทิตย์มีแฟนกี่คน ฮะ เยอะ เยอะ
ปาร์ตี้ตื่นก่อนได้ไหมตื่นก่อน
อันนี้ยังไม่ตื่นนะ
ปาร์ตี้ก็ยังคงเป็นปาร์ตี้คนเดิม
ปาร์ตี้ก็จะแบบงงๆนิดนึง
สุดจะไปเจอที่ไหนนะ
เจอปาร์ตี้ที่หัวหินตอนไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนแบบบังเอิญเจออ่ะ แล้วปาร์ตี้ไม่ยอมคุยด้วยเลย
อ๋อที่ซิกาดา อ๋อปาร์ตี้ไม่รู้จักน้องพิมพ์ใช่ไหม รู้จักป่ะ
ตี้ไม่ยอมคุยกับอะไรเลย
ตาอยู่เรียนเดียวกับปาร์ตี้ไม่เคยคุยกันเลย เคยไหม
<laughs> ไม่คุย เดินสวนกันทำไง สวนไปเลย จริงเหรอ
ตลกอ่ะ
พูดเล่นนะ
บางทีบางทีก็
ทักทาย วันนี้ก็สวนไปเลย
อ๋อ เฮ้ยทำไมอ่ะ
แล้วเจออาทิตย์สวนกันไหม สวนไปเลย
บางทีหนูก็ทักอาทิตย์บ้าง
อ๋อ อาทิตย์รู้จักพี่นิตาไหมเนี่ย รู้
งั้นถามที่ตายกว่าว่าที่โรงเรียนปาร์ตี้ที่เป็นไงบ้าง
เออ เออเออที่โรงเรียนอาทิตย์มีสาวปะ
มีสาวเต็มจริงไหม
หนูไม่ค่อยอยู่กับอาทิตย์ป่ะหนูแบบหนูแบบ
อ๋อคนละชั้น คนละชั้นกัน
ไม่คือหนูเดินไม่ค่อยเจออาทิตย์เท่าไหร่
อ๋อ ไม่เคยเจอ อาทิตย์อยู่แถวไหน สนามบอลเหรอ
สนามบาส
สนามบาสอาทิตย์อยู่ตรงไหน
สนามบาสสนามบอล
ฮะสนามบอล
สนามบอล อาทิตย์อุ้ย
หูเสียงเข้มขึ้น
อาทิตย์อาทิตย์เสียงไม่เหมือนเดิมอ่ะ นี่ตั้งแต่วันนี้มานะป้ากวางยังไม่ได้ยินเสียงอาทิตย์เลยอ่ะพูดใหม่
เออ พูดหน่อยที่อยู่แถวไหนครับ
ครับอยู่
ฮะ
ไม่คุ้นไม่คุ้นวันนี้มาตั้งมาเล่นอย่างเดียวยังไม่ได้พูดกันเลย
แต่ว่าหนูยังไม่ได้ยินเสียงอาทิตย์เลยอะแล้ว
ยังไม่ได้พูดกันเลย
เราพูดยาวๆหน่อย
ตกใจอ่ะ
เอาพูดยาวๆหน่อยอ่ะงานอยู่โรงเรียนนอกจากเรียนแล้วทำอะไรบ้าง
สิ
ก็เตะบอล
โห
เตะบอล
นี่เสียงเข้มข้นยาวมากอะแบบลังล่าสุดยังแบบ
ก็น้องโตขึ้นอ่ะ
ครับครับอย่างนี้อยู่เลยอ่ะ
ตอนนี้โตแล้ว
อ่าถามเด็กเจียวตรงตรงนี้ที่อยู่ที่โรงเรียนน่าจะสาวเต็มไหม นักกีฬาไง
เป็นนักกีฬา
นักกีฬา
หนูว่าเป็นไปได้
ใช่ป่ะ
หล่อเข้ม
แบบฮอต
หล่อเข้มอ่า
น่าจะมีคนชอบเยอะได้ได้ได้
น่าจะมีน่าจะมีสาวมีสาวมากรี๊ดป่ะ
ทรงได้ทรงได้ แบบทรงแบบขี้เก๊กอะ
จริงเหรอเอาความจริงนะ
ไม่มี
ไม่มี
มาทำตัวทำตัว
อ๋อโอเคเป็นนักกีฬาส่วนพี่ตี้พี่ตี้เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่ตี้ก่อน
พี่ตี้มีสาวไหม
พี่ตี้เป็นนักกีฬาเปล่า
ก็เตะบอลบ้าง
เตะบอลบ้างแต่ส่วนส่วนมากพี่ตี้จะเรียนใช่ป่ะพี่ตี้เป็นเด็กเรียกไม่ว่าเป็นเด็กเรียนมั้ย
ก็ก็
เป็นเด็กเรียนอ่ะพี่ตี้มีไปสอบอะไรบ้างด้วยบสี่เดี๋ยวจะย้ายโรงเรียนไหม
ตี้เนิร์ดอะ
ก็ไปสอบเอ็มวิทมาครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปสอบเตรียมอุดม
อ๋อเดี๋ยวจะมีสอบสอบเอ็มวิทแล้วก็ไอ้กำเนิดวิทย์ป่ะใช่ป่ะโรงเรียนเดียวกันป่ะแล้วก็จะไปสอบเตรียมอันนี้เรียนพิเศษเยอะไหม
ไม่ไม่เยอะเท่าคนอื่นครับแต่ก็เรียน
ไม่เยอะเท่ากันอื่นแต่ก็เรียนใช่ไหมครับล่ะเรียนพิเศษป่ะ
ไม่เรียน
ไม่เรียนอะไรเลยทำอะไรเล่นเกม
เล่นเกม
<laughs> นิตาล่ะนิตามสี่มสี่ไปสอบอะไรป่ะ
มสี่น่าจะอยู่ที่เดิมค่ะ
อยู่ที่เดิมอ๋อสะดวกสุดแล้วเนาะใกล้บ้านอยู่จะย้ายโรงเรียนไหมไม่มีชอบมากโรงเรียนนี้รักมากเลยใช่ป่ะ love มาก
ไม่ love เลย
ไม่ love แล้วทำไมไม่ย้ายอ่ะ
ขี้เกียจ
ผู้ชายเขาก็สายเตะบอลไงกีฬา
เออครับเตะบอลไหม
อ่ะตี้เขาแบบกีฬาและการเรียนอันนี้กีฬานำใช่ไหมกีฬานำครับล่ะอะไรน
เกม
เกม
ำเกมนำ
เกมอย่างเดียว
เกมนำอย่างเดียว
ครับเติมเกมไปเท่าไหร่แล้ว
เอ้าครับก็เตะบอลไม่ใช่หรอ
ก็ตอนนี้เริ่มเล่นบาสแล้ว
เริ่มเล่นบาสแล้วเราเล่นเก่งไหมไม่เก่ง
ครับเติมเกมไปเท่าไหร่แล้วเติมเกมไปเท่าไหร่แล้ว
defense ได้อย่างเดียว
เติมเกมไปเท่าไหร่
ทั้งปีเหลืออะไรอะ
ทั้งปีทั้งเดือนนะทั้งชีวิต
ทั้งเดือนทั้งชีวิตเป็นแสนแล้วจ้า
อืม
นี่อะไรอย่างหนึ่งคือกันดั้มเห็นซื้อกันดั้มเยอะมากกันดั้มใช่ไหม
ชีวิตนี้เติมกันไปแค่สิบบาท
ใช่
ตอนนี้มีงานอดิเรกเป็นกันดั้ม
มีกี่ตัวแล้ว
เอ่อ
ถึงร้อยยัง ห้าสิบตัวถึงยัง
ประมาณสามสิบสี่สิบ
อ๋อแล้วพี่ตี้อ่ะพี่ตี้มีงานอดิเรกแบบต่อหุ่นยนต์อะไรมากๆไม่เลยแล้ว
ไม่มี
เล่นรูบิก
ทำอะไรอ่ะเล่นรูบิก
ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว
ไม่ค่อยได้เล่นแล้วด้วยนี่เอานิตาดีกว่านิตานี้เราจะเห็นทางโซเชียลมีอะไรบ้างคะฝากช่องทางติดตามได้เลย
โอเค มี TikTok ตึง Instagram ตึง
ตึ้งตึ้งนี่เขาจะใส่ให้ไหมถามคนตัดต่อด้วยนะว่าเขาจะใส่ให้ไหม
ใส่ให้หนูได้คะ นี่
มี TikTok มี Instagram
มี TikTok Instagram
อ่าก็มีพบเจอนิตาใน
เออใช่ทุกคนใช่ทุกคนฝาก
เวอร์ชั่นที่
ไอ จี TikTok กันดีกว่า
อ่าทุกคนเอาฝากฝาก
อ่ะพิมพ์
อ่ะพริมฝาก ไอ จี TikTok อาทิตย์อาทิตย์มีไหม
ไออาทิตย์ก็มี TikTok
อาทิตย์มีอะไรบ้าง
มีไอจี
มี ไอ จี ค่ะ
ปึ้ง
เอ่อนิตา
TikTok ไอ จี ตึงตึง
ครับมี
ที่ไอเริ่มเล่น TikTok แล้ว
ไอ จี พี่เตี้ย
มีไอจีครับ
มี ไอ จี เหมือนกันอ่าโอเคไปติดตามได้ด้วยทีนี้นิตาเนี่ยนอกจากว่าแบบ TikTok อะไรพวกเนี้ยเขาจะเป็นแบบเต้นเต้นนิดหน่อยแล้วมีสายสวยด้วย
มี
เป็น beauty blogger แล้วนะคะ
แล้วใช่เหรอหนู
ฮะ beauty blogger
หนูไม่ได้เป็น beauty blogger
อ๋อก็รีวิวเนี่ยพูดพูดเล่นพูดเล่นก็คือรีวิวแบบว่านู่นนี่นิดหน่อยรับงานใครสนใจติดต่อได้ใช่ไหม
รีวิวรีวิวปกติรีวิวปกติ รับงาน ใช่ หนูปักไว้หน้าโปรไฟล์ไลน์
เออโอเคค่ะ
ตรงไอจี
อ่าสามารถติดต่อได้นะคะ นี่อันนี้ก็รับงานนะคะ คนนี้รับรับไหมคะ
ฮะ รับงานทุกชนิดทุกประเภทอาหารหมาก็รับนะคะ
หันมาหันแมวนะ
ให้วินนี่
ถ้าอาหารหมาติดต่อมาเด็กจิ๋วจะกินโชว์เลยค่ะ
ไม่
ไม่มีอ่ะอาทิตย์อาทิตย์รับงานไหมคะ ไม่รับ
รับ
รับรับงานไหมคะรับ
รับอุ้ย
ครับเอาเงินอย่างเดียว
จะทำอะไรอะรับ
อ่ะ
ฟาฟาร์มเกม
งานอะไร
ความเกม
อ๋ออะไรนะคืออะไรอ่ะ
ฟาร์มเกมเพิ่มเลเวลให้แบบตัวละครพวกนั้น
โอ้ไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่าไม่ได้สาย
ให้อาวุธดี
จบ
เกมแม่ภูมิใจมากบอกว่า ดีใจลูกเลี้ยงข้าวแล้วแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวหนูเลี้ยงข้าวแม่บ้าง
เดี๋ยวจะให้ลูกพาไปเที่ยวด้วยใช่ไหมเห็นนะเบียร์วาดฝันไว้ว่าจะให้นิตาทำงานเก็บเงินพาไปเที่ยวญี่ปุ่น
หู
ใช่ปะ <laughs> ญี่ปุ่นเลยเหรอ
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 ใช่กี่ล้านอ่ะ
และอันเนี้ยอันเนี้ยเมื่อไหร่อันนี้เก็บเงินทำงานสร้างบ้านให้แม่ได้แล้ว
เฮ้
โอเค
นี่ภูมิใจภูมิใจ
ย
โอ้โห
ตรงตรงตรงนั้นหนูแบบลืมปาร์ตี้กับอาทิตย์ไปแบบจากโลกใบนี้แล้วอะแล้วครับ
เฮ้ย
เหรอ
ไม่เคยไม่ได้เจอนานเกินอ่ะแบบพอไปเจอที่หัวหินถึงแบบเออเอ้ยปาร์ตี้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วครับอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คุยนานมากถ้าไม่ได้มาถ่ายคลิปอะที่แบบคุยในไอจีก็มีแค่นี้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมอ่ะ นิตาจะเจอกันบ่อยแล้วก็มาหาแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
คุยทุกวัน
แบบ
คุยในไอจีด้วยแชท
แบบในโซเชียลอ่ะหนูแบบเห็นแบบอาทิตย์แบบลงรูปแบบเดี๋ยวนี้เท่มากเลยแบบ
อะไรอะไรอะไร
เก๊กเก๊กแบบ
เก๊กเก๊ก
เท่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เออ
เฮ้ยอาทิตย์ผิวดีนะถึงแม้ผิวเข้มแต่ผิวดี
เออผิวดีแบบเหมือนเขาแบบดูแลตัวเองบ้าง
ผิวเนียนผิวเนียนอันนี้มีบำรุงมอยเจอร์ไรเซอร์อะไรบ้าง ไม่มีเหรอจริงเหรอ
เนี่ย เนี่ยผู้ชายโชคดีอ่ะแบบไม่ต้องบำรุงเลยก็ผิวดีอ่ะ
ใช่อยากเป็นผู้ชาย
เป็นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาไม่แต่งหน้าเขาก็เลยไม่มีอะไร
ไม่
อืม
อุดตา
ไม่แต่ว่าถ้าเราแต่งหน้าแล้วเรารู้เช็ดสะอาดมันก็ไม่มีหรอก
เกี่ยว
ดูดีแบบว่าผิวดีอันเนี้ยอันนี้ผิวดีนะผู้ชายแต่ละคนมันไม่มีผื่นที่หน้ากันหมดเลยอ่ะ
เออ <laughs>
แล้วครับอยู่ดีนี่เหรอ
คือเขามองไม่เห็นหน้าอย่าไปทำ เดี๋ยวนี้
เอ้า
ครับอันนี้ผมทรงอะไร
ผมตรงอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะทรงอะไรอธิบายที่ผมทรงอะไร
ทรงช่าง
ส่งตัวเอง
ทรงตัวเอง
มาเกิดมาไม่เคยเห็นผู้ชายที่ไหนไว้ผมทรงนี้มาก่อนอ่ะ
มันมันก็ปัดอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วอันนี้มันก็เป็นเป็ดเพราะมันหางเป็ดที่ปาร์ตี้ถืออยู่เลยน่ะ
อ่ะอ่ะ อยู่ไปดัดเหรอ
ใช่ดัดแล้วมันมันไม่ตัดหรือมันอะไรมันเป็นต้นๆแบบเนี้ย
ตอนแรกยังหล่ออยู่เลยอ่ะตอนดัดแรกๆอ่ะ
เออแค่หล่อวันเดียวที่ดัดอ่ะ
<laughs>
ก็เดี๋ยวจะขึ้นม สี่ กันแล้วเคยสัมภาษณ์เรื่องอนาคตอะไรกันไปตอนนี้เปลี่ยนแปลงไหมว่าเอออยากเป็นอะไรนิตานิตาเหมือนเปลี่ยนแปลงใช่ไหมว่าหนูอยากเป็นอะไร
หนูอยากเป็นหนูอยากเรียนสถาปนิกสถาปัตย์
สถาปัตย์ก่อนหน้านี้บอกว่าอะไรอ่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ศิลปกรรมค่ะ
อ๋อสถาปัตย์ก็คือเหมือนพ่อดิเอาว่าพ่อพ่อนิตา
แบบหนูพ่อหนูเรียนแต่ว่าพ่อหนูแบบพ่อหนูเรียนสถาปัตย์แบบ landscape แต่หนูอยากเรียนแบบ interior ไม่ก็ออกแบบแบบผลิตภัณฑ์
อ๋อ
เฮ้ยเหมือนคล้ายๆหนูเลยปะใช่ไหมป๊าใช่ไหมคะ
หนูจะเรียนอะไร ออกแบบผลิตภัณฑ์เหรอหนูวาดรูปเป็นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ อ้ายไม่หนูตอนนี้หนูยังไม่รู้เลยว่ะน่าจะยังไม่รู้เลยค่ะอาจจะเรียนแบบเออนิเทศไม่ก็แบบไม่รู้อ่ะป๊าเคยบอกว่าให้หนูไปออกแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเชื่อป๋า
ไม่รู้ว่าป๊าบอกหนูไม่รู้ยัง
คือนิตาเขาเหมือนมีแนวทางที่ชัดเจน เพราะว่าชอบคิดคิดคิดเขียน
อ้าวแต่หนูไม่รู้หนูชอบอะไรอ่ะอ๋อหนูรู้แล้วหนูอยากเป็นสัตวแพทย์
สัตวแพทย์จะได้เหรอแค่มันก่อนพาหมาไปแล้วต้องเจาะเลือดเดินร้องไห้วิ่งหนีออกมาจากห้องเลยกลัวแบบหมาเจ็บ เอออาทิตย์อะอาทิตย์อาทิตย์ยังเป็นน้องพวกนี้อยู่ปีนึงอยู่มสองอาทิตย์อาทิตย์มีอนาคตว่าอยากเป็นอะไรมะอยากเข้าคณะอะไร
ไม่คิดเลย
ไม่คิด เออไม่คิดค่ะ
เป็นนักกีฬาไหม
เป็นนักกีฬาอยากเป็นนักกีฬาปะ
ได้
อ่าอยากเป็นนักกีฬาอ่ะครับนี่ไม่ต้องสัมภาษณ์ข้ามไปเลยนะอยากเป็นเกมเมอร์อะไรปะครับอ่ะ
อ้าว ก็อยากอยู่
อยากอยู่อะไร
อืม อะไรก็สถานะเอ๊ะไออะไรนะที่ต้องเรียนอะอะไรนะ
ฮะ อะไรที่ <laughs> ทุกคนช่วยแปลด้วย
อ่ะช่วยแปลหน่อยช่วย
พูด
ช่วยแปล
แปลหน่อย
พูดให้มันรู้เรื่อง
พูดเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
คือแบบอยากเรียนแบบเกี่ยวกับเกมสร้างแบบเกม
อ๋อ
เอาแบบเกมสร้างเกม
ออกแบบเกมเขียนเกม coding เกมอย่างนี้หรอโอ้โหได้ไหมป๊าป๊านะได้อยู่
ชอบเห็นในซีรีส์เกาหลีแบบว่าแบบพระเอกอะเป็นคนแบบทำเกมอะไรอย่างเงี้ยหล่อนะหล่อนะ
พระเอกทำเกมนี่แล้วนี่พระเอกปะลุกพระเอกปะ
เออเออเป็นแบบบริษัททำเกมหลายเรื่องอืมไม่
ไม่ใช่อ่ะ อ่ะปาร์ตี้ล่ะปาร์ตี้ปาร์ตี้มีอนาคตอยากจะเป็นอะไร
ก็
เดี๋ยวปลุกใครก็ได้ที่ปลุกปาร์ตี้ก่อนได้ไหม
ที่จริงก็ยังไม่รู้เลยครับ
ครับปลุกปาร์ตี้ขึ้นมาก่อน
ตื่น
อ่าปาร์ตี้ตอบเร็ว
อ่าตะคริวกิน
ยังไม่รู้ครับ
ฮะ ยังไม่รู้แต่ว่าเป็นสายวิทย์แน่นอนใช่ไหม
เอาตอนนี้ให้รอดก่อนครับ
อ๋อก็อาจจะแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหมอเป็นอะไรอย่างนี้หมอวิศวะ
ไม่ไม่ชอบหมอ
อ๋อไม่ชอบหมอ
ร้องเพลงไม่ใช่เหรอ
นี่ก็ต้องวิศวะสิใช่ไหม
แล้วชอบร้องเพลง
อะไรนะน้องมิมว่าอะไรนะ
ที่ตอนเด็กๆปาร์ตี้ชอบร้องเพลงจำได้
น้องมิมบอกว่าตอนเด็กปาร์ตี้ชอบร้องเพลงปาร์ตี้จะเป็นศิลปินปะ
ปาร์ตี้ทำหน้างง
ไม่แน่นอนปาร์ตี้บอกใครหรอที่ชอบร้องเพลงไม่ใช่ฉันนะก็น่าจะเป็นสายวิศวะอ่าอันนี้สายเกมสายสถาปัตย์สายกีฬาอันนี้สายบันเทิงแล้วกันพิมพ์อ่ะคำถามสุดท้ายถ้ามีพรวิเศษสามข้ออยากจะขออะไรอ่ะปาร์ตี้ก่อน พรวิเศษสามข้อตอนนี้อยากได้อะไร
อยาก
หนึ่ง
อยากได้ตังค์เยอะ
อยากได้ตังค์เยอะๆ
ๆแล้ว
สอง
ก็ถ้ามีตังค์ก็ทำได้ทุกอย่างแล้ว
มีตังค์ก็จะทำได้ทุกอย่าง
เอาอย่างเดียว
อ๋ออย่างเดียวเลยเหรอ
ได้เยอะ
เอาอย่างเดียวตังค์อย่างเดียวเลย
โห
ครับอ่ะ
ขอขี่บิ๊กไบค์
ขอขี่บิ๊กไบค์อ๋อเขามีความฝันเรื่องบิ๊กไบค์อยู่
อ่ะสอง
อ่ะสอง
เอ่อคอมแรงแรง
อยากได้คอมแรงแรง
แรงแบบแรงนะ
แรงสุดขีด
แรงสุด
ทุกวันนี้ยังไม่แรงพอ
ควอนตัมเลยไหมควอนตัมคอมพิวเตอร์เลยไหม
ไม่ต้องขนาดนั้น
<laughs> อ่ะข้อสาม
ขอเงินเงินเดือนเป็นแบบ ประมาณล้านหนึ่ง
เงินเดือนเดือนละล้านซึ่งใครจะจ่ายให้
แม่
แม่ <laughs> แม่ฟังแล้วทุบหัวเลยอ่ะนิตา
ขอ ขอให้ได้เกรดอย่างที่หวัง
อยากได้เกรดหวังว่าอะไรอ่ะ สี่จุดศูนย์ศูนย์
ไม่แบบว่าสามจุดเจ็ดอย่างเงี้ยได้ค่ะสามจุดเจ็ดสามจุดแปด
สามจุดเก้าสามจุดเจ็ดอัพอ๋อโอเค
มีอะไรอีกขอให้ ขอให้ มีเงินเยอะๆอยากมีเงินเยอะ
มีเงินเยอะๆทุกคนอยากมีตังค์เยอะหมดมีตังค์เยอะเงินเงินบันดาลสุขได้ทุกอย่างนะ
ไปแข่งสควิดเกมไหม
ๆตายก่อนหนูตายคนแรก
ตายก่อน
อ่าอะไรอีก
แล้ว
ข้อ
ครับ
ก็ขอให้มี
สาม
ขอให้มีความรักดี
อ่าป้ากวางคิดไว้เลยว่านิตาต้องพูดว่าขอให้มีความรักที่ดีแล้วหนูก็พูดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผู้ชายไม่คิดถึงเรื่องความรักกันเลยเหรอ
ไม่คิดเรื่องแฟนเลยเหรอ
นี่ไงบิ๊กไบค์คือฟันอะไร
บิ๊กไบค์คือแฟนเธอ
ปาร์ตี้ไม่ไม่สนใจเรื่องความรักเหรอปาร์ตี้
ปาร์ตี้มีสาวอะไรบ้างมาไม่มีอาทิตย์จริงมากปาร์ตี้ไม่มีแฟนเหรอไม่มีอ่ะอาทิตย์สามข้อเราอยากได้อะไร
เงิน
เงิน
ๆเงิน
ก็ ไม่ป่วย
สอง ไม่ป่วยเออสุขภาพแข็งแรงเออจริงๆสำคัญแล้วก็
ไม่รู้
แฟนความรักไง
เอาไม่เอาเอาแค่นี้
ไม่เอาแฟน
เอาแค่นี้เอาแค่นี้เลย
เนาะ ไม่ไม่เอาแฟนเนี่ย
ไม่เอาแฟนก็ไม่เอานี่
ก็บอกผู้หญิง
หนุ่มๆไม่มีใครเอาแฟนเลย
เจอแต่ผู้หญิงแบบพวกนี้ไงเลยไม่มีแฟนดีกว่า
อ่ะแล้วสามข้อหนึ่ง
ขอให้เจอคนดีๆ มีความรักดีๆ
เออ
ขอให้ ขอให้วินนี่อยู่กับเราไปนานๆ
หมาสุขภาพแข็งแรงวันก่อนหมา
ขอให้หมาสุขภาพแรงๆไม่เจ็บไม่ป่วย
วันก่อนแข็งแรงไม่ใช่แรงแรง
อ๋อแต่พ่อแม่ไม่ต้องสุขภาพแข็งแรงก็ได้
ใช่วันก่อนหมาป่วยอุ้ยร้องไห้อ่ะแม่ป่วย
ขอให้หมาไม่ป่วยไม่ต้องเจ็บ
ข้อสาม
แล้วก็แบบให้หมาซนน้อยๆลง
นี่คือข้อสองหรือสาม
ข้อหนึ่งเอ้ยข้อสองข้อสอง
แล้วข้อสามอ่ะ
อ่ะ
ข้อสามขอให้ ขอให้หนูแบบว่าโตไปจนแบบเลี้ยงป้าแม่ได้อย่าเพิ่งตายก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเพิ่งตายก่อนไปถึงใครอ่ะ
อ๋อ ไปถึง นึกหนึ่งแม่ไปอย่าเพิ่งตายให้เขาเลี้ยงก่อนอะไรอย่างงี้อ่ะโอเคก็ดูเหมือนเด็กผู้ชายจะแบบว่า
ไม่สนใจความรัก
โอเค
ขอให้ขอให้ทุกคนมีความสุข
เออขอให้ขอให้ทุกคนมีความสุข
ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้มีความสุข
อ่าเออเออขอให้ทุกคนมีความสุขเจอแต่คนดีๆมีความรักที่ด
ใช่ค่ะ ขอให้ใครอยากมีแฟน
ี
ขอให้เจอแฟน
อ๋อโอเคอ่ะโอเคค่ะงั้นก็กรุบกริบกรุบกริบคุยกันไม่ได้เจอกันนานไงก็อัปเดตชีวิตชีวาไม่ใช่ชีวิตเรื่องราวอะไรไปก็ลากันไปก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้จะไปเที่ยวต่อแล้วบ๊ายบาย